รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางจุฬาภรณ์ขันขวาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งโดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นและจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้เครื่องมือวัดผลประเมินผลจากกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ครูได้จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและส่งเสริมทำวิจัยในชั้นเรียนรวมถึงการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาโดยแบ่งเป็นสี่ฝ่ายได้แก่กลุ่มบริหารวิชาการกลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มบริหารงบประมาณกลุ่มบริหารทั่วไปพัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่ายให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนจัดตั้งสภานักเรียนและส่งเสริมงานเครือข่ายผู้ปกครองส่งเสริมการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาและหน่วยงานภายนอก การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้แก่แต่งตั้งครูที่ปรึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมการเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูที่ปรึกษาแต่ตั้งคณะกรรมการกลุ่มบริการกิจการนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ จัดทำระบบฐานข้อมูลนักเรียนในรูปแบบข้อมูลดิจิทัล ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารบริหารจัดการสถานศึกษาโดยกำหนดวิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคีมุ่งพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีความรู้คู่คุณธรรมวิชาการก้าวไกลทันสมัยด้านเทคโนโลยีมีภูมิปัญญาไทยสู่สากลมีนิสัยรักการอ่านรักการทำงานมีสุขภาพที่แข็งแรงจิตแจ่มใสห่างไกลยาเสพติดดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาจัดกิจกรรมเปิดอาคารเรียนผ้าป่าการศึกษาเพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมการประชุมรูปแบบต่างๆทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ ส่งเสริมให้ครูนำความรู้มาพัฒนาการจัดการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา สองห้าหกแปด การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ประเด็นท้าทายที่หนึ่งเรื่องส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคี ประเด็นท้าทายที่สองเรื่องการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคีมีผลคะแนนการทดสอบ อาร์ ที และ โอ เน็ต วิชาภาษาไทยวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ
Learn more for happiness. Hey!